สวัสดีครับผม Jack Porames นะครับ วันนี้ก็ ลงมาเก็บขี้ยางครับผมได้เวลาเก็บขี้ยางขายกันแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บได้ส่วนหนึ่งแล้วครับผมก็ช่วง แถวบริเวณแถวตรงที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับก็ได้ประมาณเนี้ยครึ่งคันรถแล้วครับผม เนี่ยครับ ขี้ยางรอบนี้นี่เราจะไม่ขายเป็นขี้ยางสดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตากให้แห้งครับผมแล้วเรา อาจจะพาไปขายเป็นขี้ยางแห้งครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราขายขี้ยางสดแบบเมื่อก่อนเนี่ยเราจะถูกหัก 20% ด้วยนะครับผม ซึ่ง เราถือว่าเราขายมาหลายปีแล้วเรารู้สึกว่ามันเยอะไปครับถ้าเกิดเราตากให้แห้งแล้วเราพาไปขายเป็นขี้ยางแห้งเนี่ย เราจะไม่ถูกหักเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเราจะได้รับเต็มๆครับซึ่งจริงๆส่วนหนึ่งอะที่เราตัดแล้วเราวางไว้ใต้โคนเนี่ย มันก็แห้งอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวผมให้ดู มันก็แห้งพอสมควรอยู่แล้วครับ ก้อนนี้เนี่ยครับ อย่างเช่นแบบเนี้ยครับ เนี่ยมันก็แห้งอยู่แล้วครับผมถึงทีนี้เวลาเราไปขายรวม ปุ๊บเนี่ยเขาจะหักเรา 20% อีกเราเห็นแล้วว่ามันไม่คุ้มครับถ้าเราพาไปขายที่ร้านเนี่ย ช่วงแรกเราพาไปขายที่ร้านปุ๊บเนี่ยที่ร้านเขาจะมีการหักที่มันไม่เท่ากันก็คือว่าส่วนไหนที่มันแห้งไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหัก ไม่หักแต่ส่วนไหนที่มัน ยังเปียกๆอยู่เขาก็หักไปตามเปียกนะครับผมถึงทีนี้ก็เลยว่ามาขาย แบบใหม่ดีกว่า แบบใหม่นี่ก็คือว่าเรา พาลง พาใส่รถไปขายเองครับผมพาไปขายทางร้านเองครับ ทางร้านเขาก็อาจจะดูความ เปียกของขี้ยางครับว่ามันเปียกขนาดไหนมันแห้งขนาดไหนครับผมหลังๆที่ผมพาไปเนี่ยเขาก็หักไม่ใช่ 20% เขาหักแค่ 10% หรือถ้าเกิดเราพาไปแห้งมากๆนี่เขาหักแค่ 7% หรือบางทีถ้าเกิดเราพาไปแห้งเลยเนี่ยเขาไม่หักเลยครับผมซึ่งเรามองว่าถ้าเราไปขายเองแบบเนี้ยเราจะได้กำไรมากกว่าครับผมเราจะได้แบบเต็มๆเลยพอเห็นไหมครับว่ากว่าจะกรีดยางรอน้ำยางกว่าจะได้เป็นขี้ยางมาแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับแล้วก็เหนื่อยแล้วก็มีการสุ่มเสี่ยงกับ เวลาที่ฝนตกเราลงมากรีดยางแล้ว ไม่ได้อะไรด้วยครับผมเพราะฉะนั้น เราเลือกที่จะไปขายเองดีกว่าครับถ้าเกิดเราขายพ่อค้าคนกลางบ่อยๆแบบเนี้ย เราถือว่า เราเสียเปรียบเยอะครับผม หลังๆนี่ผมก็เลยพาไปขายเองครับเอาขี้ยาง เก็บขี้ยางไปปุ๊บแล้วก็ไปตากอีกประมาณสักวัน2วันมันก็แห้งแล้วครับ ถึงไม่แห้งดีก็อย่างน้อยๆเขาก็หักแค่ประมาณ 3% 5% เองครับมันก็ไม่ได้เยอะมากครับผมแบบนี้เรารับได้ครับผมแต่ถ้าเกิดหักถึง 20% แล้วขี้ยางส่วนหนึ่งอ่ะ มันแห้งไปแล้วแบบเนี้ย เราดูว่ามันไม่เป็นธรรมกับชาวสวนอย่างเราครับผม ก็เลยเลือกที่จะ เก็บแล้วก็ ไปหาร้านที่เขารับซื้อขี้ยางแห้งดีกว่าแล้วก็คุยกับทางร้านเขาครับผมแบบนี้เราจะ ดีกว่าเราจะได้กำไรกว่าแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยผมจะเก็บขี้ยางประมาณสัก เดือนนึงเก็บครั้งหนึ่งครับอย่างที่เห็นนะครับผม ตรงเนี้ยมันแค่ส่วนเดียวที่อยู่ในรถเนี่ยก็เกือบ200 โลแหละก็บริเวณรอบๆตรงตามแถวๆนี้เองครับผมถ้าเก็บทั้งสวนเนี่ยผมว่ารอบนี้ผมน่าจะมีถึงประมาณ400 โลครับ400 โลก็น่าจะเห็นเป็นเงินมากอยู่ครับผมแต่ว่าช่วงเนี้ยผมไม่ได้เช็คราคาเลยครับว่าตอนนี้ขี้ยางอยู่ที่กิโลกี่บาทแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมไปขายแล้วผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับ